เนี่ยมาอยู่กับไลน์เรนเจอร์อีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเราบอกว่าจะขายของใช่ไหมครับวันนี้มาเล่นไลน์เรนเจอร์ก่อนขี้เกียจ ลูกค้ายังไม่มีสักคนเลยนะ เดี๋ยวเป็นขอตัดคลิปนะครับทุกคนอาจจะขี้เกียจ รอมันจะมาได้ผมมันโหลดช้านะครับขอตัดคลิปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ โอเค ขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดคลิปมานาน เพราะจะไม่เกิดปัญหาการอัปเดต นี่ตัวผมครับช่วยแซนดี้ได้แล้ว ก่อนจะช่วยได้นี่เล่นลำบากมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้อยากให้ผมไปเล่น ด่านนั้นให้ดูนะกันนะครับมาเต็มเต็มตากันเลย <laughs> มันยาก ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูกันก่อนเผื่อผ่านนะครับ โอเค โอ๊ยโอ๊ยกูไม่ได้ เดี๋ยวนะอะไรนะ เพื่อนเนี่ยไม่ต้องบอกกันหรอกครับทุกคนก็มีเพื่อนเก่งๆอยู่แล้วใช่ไหม เพื่อน ก็เอาเพชร แล้วก็เพื่อนจัดการก่อนแล้วก็พายุ ก็ปล่อยตัวไปครับ ครับไม่รู้ก็จะผ่านหรือเปล่าครับอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ผ่านเองนะครับ จะผ่านแล้วอ่ะ จะผ่านอยู่แล้วนะครับโอ้ย